พอไหลเข้าสู่กองทัพนะเป็นที่มาของการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น
ค่ะ
แนวทางของการที่ปราบปรามคอมมิวนิสต์ด้านหนึ่งก็ต้องการงบจากอเมริกาก็เกิดขึ้น
อืม
คอมมิวนิสต์เนี่ยนะเกิดขึ้นเนี่ยนะขยายตัวช้า ขยายตัวช้าแต่จากการปราบปรามอย่างรุนแรง พี่น้องประชาชนในชนบท ทนไม่ไหวทนไม่ไหวขึ้นจอมพลสฤษดิ์นะยิงเป้ายิงเป้ายิงเป้านะครับสงสัยใครเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะยิงเป้ายิงเป้า
อืม
ปรากฏว่าชาวบ้านก็จับอาวุธขึ้นสู้ก็เกิดวันเสียงปืนแตกขึ้นนะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคม
อืม
สองห้าศูนย์แปด นะครับจะจำพศไม่ผิดเจ็ด เจ็ดสิงหาคมเนี่ยจะชัดมากเพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับเป็นนักศึกษาพอเจ็ดสิงหาเราต้องเฉลิมฉลอง
อืม
วันที่จะนำพาไปสู่ชัยชนะของประชาชน ทีนี้ เกิดสภาวะอย่างนี้ขึ้นนะคนก็ แพร่กระจายขึ้นพอแพร่กระจายขึ้นเชื่อมโยงมาจนถึง เหตุการณ์ที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เติบโตอย่าง ยิ่งใหญ่คือวันที่หกตุลาเราเนี่ยจะจำวันที่สิบสี่ตุลาหนึ่งหก สิบสี่ตุลาหนึ่งหกประชาธิปไตยเบ่งบาน
ค่ะ อืม
นักศึกษาก็เคลื่อนไหวประชาชนก็ตื่นตัวทางการเมืองแต่ตื่นตัวเนี่ยนะครับยังไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ก็ต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมต่างๆเนี่ยแต่พอเกิดหกตุลาเนี่ยนะครับเกิดการปราบปรามเข่นฆ่าพี่น้องประชาชนนักศึกษาในธรรมศาสตร์อย่างรุนแรง
อืม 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 อืม
บรรดานิสิตนักศึกษาทั้งหลายก็
เข้าป่า
ทะลักเข้าป่านะครับ
อืม
ก็ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยขยายตัว
ค่ะ
ภายใต้การขยายตัวเนี่ยนะครับผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวผมผมก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมไม่ได้เข้าป่านะเดี๋ยวคนก็ไปเที่ยวถามว่าสนธิญาณเข้าป่าช่วงไหนเป็นคอมมิวนิสต์เป็นคอมมิวนิสต์ในเมือง
อืม อืม
จัดตั้งในเมืองเตรียมการจัดตั้งกองกำลังอาวุธในเมือง แต่สิ่งที่ไม่ว่าจะอยู่ในป่าหรืออยู่ในเมืองเนี่ยทำเหมือนเหมือนกันก็คือ การเข้าโรงเรียนการเมือง การจัดตั้งให้เป็นกลุ่มกลุ่มก้อนนะคอมมิวนิสต์เขาจะจัดตั้งกันเป็น
ค่ะ
สี่ซ้าห้าคน
อืม
ไม่ให้มากไปกว่านี้ตอนหนึ่งกลุ่มแตกเป็นรังผึ้งห้าคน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 และจะเอาเฉพาะแกนเนี่ยโยงกันติดต่อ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 กันเหตุผลเพราะอะไรครับ
อืม อืม
เหตุผลก็เพราะว่า
อืม
ต้องการ ป้องกัน หากว่ามีการจับกลุ่มมันจะไม่ได้ถูกลากไปทั้งแถวทั้งขบวนทั้งหมดทีนี้เนี่ยไอ้ห้าคนเนี่ยเขาจะเปิดโรงเรียนการเมือง
อืม ค่ะ
เปิดโรงเรียนการเมืองเป็นหลักสูตรเลยว่าต้องสอนนะเรียนไดอะเล็กติกนะวัตถุนิยมวิพากษ์วิธีวัตถุนิยมประวัติศาสตร์เรียนเรื่องทุนเรื่องการกองกำลังในการต่อสู้นะครับผมเนี่ยมีส่วนที่เรียนทั้งบุญและมีบูด้วยอ่าเพราะนั้นต้องไปเรียนเรื่องการใช้อาวุธในป่าเป็นบางช่วงนะมาจะได้จัดการบริหารทำโน่นทำนี่แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ถูกปลูกฝังมาตลอด
อืม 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 ก็คือ
ก็คือว่า ทั้งหมดที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะทำการวิเคราะห์สังคมไทยเขาจะบอกว่าเป็นกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินานี่พูดกันแบบนี้ความหมายกึ่งเมืองขึ้นกึ่งศักดินากึ่งศักดินาเนี่ยคืออะไรกึ่งเมืองขึ้นของสหรัฐ
อืม
สหรัฐอเมริกาเอาเงินมาช่วยเหลือ
อืมเพราะว่าสหรัฐมาให้ช่วยเหลืออืม
มาครอบงุมมามาครอบงำกึ่งศักดินาก็คือเหมือนกับว่าศักดินาก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมีส่วนในการเกี่ยวข้องก็วิเคราะห์แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมนี้
ค่ะ อืม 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 อืม
จะต้องสู้รบกับจักรวรรดินิยมอเมริกาในฐานะที่มาเป็นเจ้าเมืองขึ้นและสู้รบกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม อืม
เพื่อจัดการปัญหา การจะต้องดำเนินการแบบนี้ต้องทำยังไงก็เรียกว่าต้องสามัคคีประชาชาติ
อืม
สามัคคีตั้งแต่นายทุนชาตินะครับ
อืม
นายทุนน้อยมาถึงกรรมกรนักศึกษาประชาชนผู้รักความเป็นธรรมทั้งหลาย ร่วมกันลุกขึ้นสู้โค่นล้ม
อืม
หลังจากที่ศึกษาแบบนี้เสร็จเนี่ยนะครับสิ่งที่ทำถัดมา ก็ตอกย้ำให้เห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
อืม
ทำให้เกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ผมใช้คำแบบนี้นะจริงบ้างเท็จบ้างพูดไป เพราะว่าผมก็รับข่าวสารที่เป็นเท็จมาอย่างมากมาย
อืม
ข่าวสารเป็นเท็จทำยังไงสมัยก่อนมันไม่มีนี่ YouTube ไม่มีเมลไม่มีโน่นไม่มีนี่
เหมือนรับรู้ข้างเดียว
สิ่ง ไม่
อืม
มันข่าวสารเนี่ยมันทะลักหน่อยนี่มันทะลักมากแต่เมื่อก่อนข่าวสารไม่มีไอ้พวกที่ต่อต้านทำไงพิมพ์ใบปลิวโรเนียว
อืม อืม อืม
โรเนียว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 ขึ้นไปโปรยตามยอดตึก
อืม
ใบอินทราโยนลงมาได้ด่าได้เปิดโปง
อืม อืม
จริงไม่จริงไม่รู้อายุยังสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบกำลัง
อืม
เรียกว่าดุเดือดเลือดพล่านรักชาตินะเพราะตอนรักชาติเนี่ยคอมมิวนิสต์มาถามว่าถ้าเราจะต้องฆ่าคนสักล้านคน
อืม
นะครับเพื่อประเทศชาติดีขึ้นดีไหมบอกว่าดี
อืม
จัดการมันเสียเลย
อืม
นะครับรากฐานความคิดเหล่านี้ผู้ที่เข้าโรงเรียนการเมืองผู้ที่ปลูกฝังในสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ความคิดเนี่ยนะเมื่อเป็นความเชื่อแล้วหากไม่มีความเชื่อใหม่เข้ามา
อืม
มันก็จะฝังอยู่แบบนั้นนะเพียงแต่ว่ามันจะถูกนำมาใช้ในสถานการณ์ไหนอย่างไรถ้าไม่มีความเชื่อใหม่เข้ามาเนี่ยเผอิญผมเป็นคนที่มีความเชื่อใหม่เข้ามา
ค่ะ อืม อืม อืม
หลายคนที่ไม่มีความเชื่อใหม่เข้ามาจะคิดแบบเดิมหรือไม่ผมไม่รู้แต่เดี๋ยวเราจะได้ขยายความกันต่อ
อืม
ถ้าไม่มีความคิดใหม่ที่ทิ้งไว้มาเปลี่ยนความคิดเก่าเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ความคิดเก่านั้นก็ยังดำรงคงอยู่
อืม
แต่ความคิดใหม่ที่ว่าความคิดผมเนี่ยมาจากไหนผมเนี่ยผมเรียนเลยนะฮะ
อืม
เป็นคอมมิวนิสต์มาอย่างยืดยาว
อืม
ลัทธิคอมมิวนิสต์เลิกแล้วในความคิดผมยังเชื่ออยู่แบบนั้น
อืม
ผมมาเลิกเชื่อก็ตอนที่ผมไปบวชที่อีสานไปเจอหลวงตา และ มีสิ่งที่ผมทำให้ผมเชื่อได้ว่าเฮ้ยนรกสวรรค์มีจริง
อืม
เชื่อในคำสอนหลังจากที่ไปกลั่นกรองเห็นว่าอ๋อคนมันเกิดมาแตกต่างจากความดีจากการกระทำของตัวเองแต่ดั้งเดิมมาเป็นแบบนี้อ๋อมันมีชาตินี้ชาติหน้าจริงเว้ยเพราะนั้นจะมาคิดจะมาทำอะไรทุกอย่างต้องใคร่ครวญต้องไตร่ตรองนะใจต้องบริสุทธิ์ให้เพียงพอนะวาจาต้องพยายามรักษาอย่าเที่ยวไป
อืม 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 ค่ะ อืม
ทำให้ใครเดือดร้อนเสียหายนะการกระทำร่างกายเป็นแบบนั้นบาปนะบาป
อืม
และบาปแล้วจะพาไปไหนนรกแน่หรือพาไปเกิดในที่ไม่ดีแน่
แต่ทีนี้คนที่ยังฝังกับความคิดเก่าๆล่ะคะมันเยอะไหม
นี่ไง นี่ไงผมไม่รู้ว่าเยอะไม่เยอะมันก็ต้องดูว่าในขบวนการเสื้อแดงที่เราพูดว่าขบวนการล้มเจ้าที่แฝงๆกันอยู่เดี๋ยวจะแจกแจงต่อไปให้ดู
อืม อืม อืม
นะครับ เมื่อตัวเองรู้สึกแบบนั้นหลังมาจากมาดูเสร็จอ๋อสิ่งที่ได้พบและรู้สึกสัมผัสได้หลังจากศึกษา ก็คือเห็นสิ่งที่เป็นธรรมะ
อืม
ในพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอ๊ะคนมีธรรมะในใจเนี่ย
อืม อืม
คนมีธรรมะในใจเหมือนครูบาอาจารย์สอนเราเนี่ย ท่านจะเป็นจริงเหมือนที่คอมมิวนิสต์เคยสอนเราเหรอ
อืม
หรือเอาข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่เนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงเหรอ
อืม
ทบทวนทวนความ
อืม
ก็เชื่อว่าไม่จริงเพราะเชื่อว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีธรรมะ
อืม
แต่คนที่มีความคิดแบบเดิมเอาเลยคนหนึ่งเนี่ยนะผมบอกเลยเขามีความคิดฝ่ายฝ่ายซ้ายมาตั้งแต่ต้นแล้วเขาเองก็ยอมรับเนี่ย
ใคร อืม
สมศักดิ์เจียมธีรสกุลเนี่ยนะ
อืม
อ่ะไม่เชื่อนะ เขาพูดเองเนี่ยนะในคลิปเนี่ยนะว่าแบบนี้ความคิดแบบนี้เขามีมาตั้งนานและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังวิพากษ์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างรุนแรง ลองฟังเสียงดูว่าไอ้ความคิดที่ไม่เปลี่ยนและทุกวันที่ยังคิดอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรเราได้ยินชื่อมานานได้ยินชื่อมานานต้องฟังดูครับ
ค่ะค่ะ อ่ะ ไปฟังกันดูค่ะ
ผมเล่าให้ฟังเล็กๆนิดหนึ่ง ประมาณช่วงช่วงกลางๆเดือนไปผมจำวันที่ไม่ได้นะฮะคือหลังจากที่มีการชุมนุมเดือนมีนาไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วผมช่วงนั้นพอดีผมยุ่งมากเพราะมีญาติป่วยเนี่ยแล้วผมผมวันแรกที่ผมมามาในม็อบเนี่ยแล้วผมก็ไปเดินเดินในม็อบประมาณช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเดินเดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปที่ผ่านฟ้าไปเดินไปเดินสำรวจรอบๆเนี่ยอยู่ๆความรู้สึกผมขึ้นมาอย่างนี้เลยนะที่ผมไม่ได้อำนะนี่นี่ผมคิดขึ้นมาในใจขึ้นมาทันทีเลยว่า เนี่ยเป็นความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ของ ผมผมคิดอย่างนี้เลยนะฮะนี่ผมไม่ได้ไม่ได้อำจริงๆคืออย่าลืมว่านี่นี่คือก่อนเหตุการณ์สิบเมษายนนะฮะนี่คือประมาณช่วงกลางๆและปลายปลายเดือนมีนาเนี่ย คือถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์มากๆแบบผมเนี่ยผมมีอาชีพสอนสอนหนังสือประวัติศาสตร์แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยมากเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอย่างนึงว่า ไทยเนี่ย มีความสามารถหรืออย่างน้อยแสดงออกถึงความสามารถนึงที่เรียกว่า มีความเซนซิทีฟหรือว่ามีความไวต่อความเปลี่ยนแปลงของกระแสการเมืองอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องยอมรับใช่ไหมเช่นช่วงถนอมประภาสเนี่ยพอช่วงท้ายเนี่ยพอเห็นถนอมประภาสจะไปไม่รอดแล้วเนี่ย ปรับตัวซึ่งทั้งนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระบอบถนอมประภาสสฤษดิ์อย่างใกล้ชิดแนบแน่นมากใช่ไหมฮะแต่พอเห็นว่า พอเห็นว่าระบอบนี้เนี่ยไปไม่รอดก็ปรับตัวทันทีนะฮะพอเห็นว่าทิศทางไปไม่รอดก็ปรับตัวแล้วก็มายืนอยู่ข้างนักศึกษานะฮะก็ยุติอย่างสิบสี่ตุลา
เอาละค่ะได้ฟังกันไปแล้วนะคะกับเสียงของอาจารย์ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะคะอาจารย์ประจำคณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งก็ไปพิจารณาใคร่ครวญดูว่า
ค่ะ
เออเขาไม่เปลี่ยน
อืม
และจะมีคุณสมศักดิ์แบบคนแบบคุณสมศักดิ์เยอะหรือเปล่าเนี่ย ต้องพิจารณาต่อ
อืม
นะครับ มีคำถาม พรรคเพื่อไทยเนี่ยถามกันมากคุณอุดม
ค่ะ ว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ว่าเกี่ยวข้องขบวนการล้มเจ้าหรือเปล่า
มีความคิดแบบนี้ไหม
มีความคิดแบบนี้ไหม
อืม
ก่อนที่จะไปถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ
มันต้องฟังเสียงคนคนนี้ก่อน คนคนนี้เนี่ยนะครับเป็นเพื่อนผม
อืม ใครคะ
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันตอนที่
อืม
เขา เดินอุดมการณ์อ่ะเพราะอุดมการณ์ตอนนั้นอ่ะมันเหมือนกับเป็นซ้ายเหมือนกันแต่อยู่คนละข้างเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ประเสริฐทรัพย์สุนทร
อืม อืม
เขาเรียกว่าเหมือนกับคอมมิวนิสต์กลับใจนะครับแต่ต้องการที่จะชูเรื่องการปฏิวัติประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
หลังๆเนี่ยก็มาร่วมงานทำงานทำกิจกรรมทำโน่นทำนี่กันชื่อคุณชูพงษ์ถี่ถ้วน
อืม
เพราะคุณชูพงษ์ถี่ถ้วนในวันนี้นะ ชื่อสมญานามสิ่งที่พูดกันชัดเจนเรียกว่าชูพงษ์
เปลี่ยนระบอบ
เปลี่ยนระบอบ ชูพงษ์เปลี่ยนระบอบอยากเปลี่ยนระบอบอะไร
อืม
ระบอบภาษาที่เขาใช้ราชาธิปไตยไปลองฟังเสียงของชูพงษ์ดูว่าไอ้ความหมายของชูพงษ์เปลี่ยนระบอบต้องการเปลี่ยนระบบราชาธิปไตยจริงและเป็นอย่างไร
ค่ะไปฟังเสียงค่ะ
เราจะต้องต่อสู้ไปจนกว่าที่จะเปลี่ยนระบอบนะจะเปลี่ยนระบอบ
เราจะสำเร็จนะของการทำปฏิวัติประชาธิปไตยไปอีกขั้นหนึ่ง วันนี้เนี่ยนะเรายังต้องทำงานทางความคิด วันนี้เรายังต้องทำอยู่ในขั้นที่ทำให้คนเลิกงมงายนะกับระบบ และกับระบอบราชาธิปไตย ดังนั้นขั้นต้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นขั้นสำคัญครับขั้นสำคัญที่สุดและวันนี้เราอย่าไปหวังผลเกินกว่าที่เราจะทำให้มีมวลชนตาสว่างเพิ่มมากขึ้นเรื่องขั้นตอนอื่นมันจะเกิดเป็นธรรมชาติของมันเองนะโม่หินเอาไว้ให้เยอะที่สุดเวลาจะสร้างบ้านสร้างเมืองครับมันจะได้มีหินไปสร้างบ้านสร้างเมืองไม่ใช่พอถึงเวลาแล้วไม่มีหินครับมันก็สร้างไม่ได้ดังนั้นวันนี้เราโม่หินไปครับเพราะหินเนี่ยนะมันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะประกอบกันในการสร้างตึกนะครับดังนั้นวันนี้นะสังคมไทยเราเนี่ยเราจะสร้างใหม่นั้นนะถ้าเราขาดหินซึ่งเป็นตัวสำคัญเนี่ยนะครับคือมวลชนที่ก้าวหน้ามวลชนที่นะได้เปลี่ยนและเปลี่ยนความคิดแล้วเนี่ยถ้าเราขาดมวลชนประเภทนี้ไปมันเหมือนกับเราสร้างตึกใหญ่ๆที่เราไม่มีหินมันทำไม่ได้ครับ